กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีคุณภาพคับแก้วเลยพี่ตั้มนะคะ
ครับ
แนะนำให้ถึงบ้านคุณผู้ชมเลยทีเดียวนะคะเตรียมตัวพร้อมจดเลย
อืม ครับ
นะคะ เวลาเราพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์หรือว่าน้องเป้ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
น้องเป้สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องวิตามินนะเป็นเรื่อง
ครับ
อืม
ที่แบบขาดไม่ได้
ใช่
อืม
ในร่างกายของเรา
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พี่เชอรี่ให้ข้อมูลแล้วว่ามีวิตามินหลายอย่างมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
พี่ก็เริ่มงงแล้วว่า
อืม
เราต้องไปหาทานจากไหนให้มันครบทุกอย่างในกรณีที่เรารู้สึกว่าเราทานผักผลไม้หรือในอาหารไม่เพียงพอ
ครับ มีจับคู่ได้นะ จับกลุ่มได้
เออ
แยกประเภทได้
ใช่
ค่ะ
ครับผม
วันนี้น้องเป้มีมาแนะนำเราไหม
อ่ะ ถ้าทานผักผลไม้ได้คิดว่าไม่เพียงพอ
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ต้องใช้ตัวช่วย
อืม
ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอามาเสริมสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆ แต่ดันขาดไป
อืม
เออวิตามินนี่มันสำคัญมากนะ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่พี่เชอรี่บอกเขาไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ในร่างกาย ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นนะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะเอามาฝากกันในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่ากันด้วยเรื่องวิตามินล้วนๆ
อ่า
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงวิตามินจะพูดไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้
อืม
นะคะ นั่นก็คือซุปราวิต
ซุปราวิทอืมซุปราก็
ซุปราวิต
ค่ะ
มาแล้ว
อ่า
เหมือนแบบว่าซุป
เหมือนซูเปอร์แมนไหม
อ่าเป็นตัวช่วย
ซุปราอืม
อ่า
เป็นตัวช่วยที่เป็นตัวเสริมวิตามิน
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะคะซุปราวิตของ Giffarine ก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะ ก็คือซุปราวิต เอ็ม กับซุปราวิต ดับเบิลยู
อันนี้สีน้ำเงินนี่ซุปราวิทเอ็ม
M กับ W ต่างกันยังไงเอ่ย
ข้างหลังสีขาวๆส่วน W
ค่ะ ก็คือเราออกแบบมาให้สำหรับคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิง
อ๋อแยกเพศ
นะคะ
อื
แยกนิดนึง
ม
เอ
โอเค
นะคะ
ออ่ะงั้นเราคุยทีละตัว
เอาเลยทีละตัว
ได้เลย
อาเอ็ม ก่อน ผู้ชายก่อน
M ก่อน
อ่ะ
ครับผม มีอะไรเป็นพิเศษครับ
มาคุย เอ่อในในซุปเปอร์วิตเอ็ม
ครับ
ค่ะ
เหมาะกับคุณผู้ชาย มีสารสำคัญที่เรียกว่าไลโคปีน
ไลโคปีน
เป็นสารที่อยู่ในพวกมะเขือเทศสารให้สี
ครับ
อืม
สีแดงๆในมะเขือเทศเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขามีคุณสมบัติพิเศษเลยก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อ
ความจริงแล้วเนี่ยคุ
ครับ
ืม
ณผู้หญิงก็กินได้ เพราะว่าเขาจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อืม ใช
อ๋
นะคะ คุณ
่
อ
ผู้ชายกินเข้าไปก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งแต่ที่สำคัญเนี่ยเขามีงานวิจัยว่าสามารถช่วยลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้
ครับ โอ้โห
อ๋อ ผู้หญิงไม่เป็นแน่นอน
อ่ะ
อันนี้กำลังดังนะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย คือผู้ชายส่วนใหญ่มีโอกาสเป็นสูงมาก
ใช่
หรอ
โรคนี้
โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ใช่
อยู่ดีๆก็เป็นอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ ผู้หญิงไม่เป็น
อ๋อ
อืม
ชัวร์สิพี่
<laughs> ดังนั้นผู้หญิงไปกินซูเปอร์วิตเอ็มแน่นอนได้ผิว
ครับ
ผิวสวย
สวย
ครับ
นะคะ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชายไม่กินซูเปอร์วิตเอ็มไปกินซูเปอร์วิต ดับเบิลยูก็จะไม่มีตัวป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเอง
อืมครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
นะคะ แค่นั้นเอง
เน้นพิเศษ
ค่ะอ่ะแล้วแล้วซุปเปอร์วิต
ค่ะ
ดับเบิลยู ล่ะคะ ใส่อะไรเป็นพิเศษลงไป
อ่าซูเปอร์วิต ดับเบิลยู ใส่สารสำคัญที่สกัดมาจากจมูกถั่วเหลือง สารสำคัญนี้ชื่อว่าไอโซฟลาโวนค่ะ
ค่ะ ไอโซฟลาโวนอ่
ไอโซฟลาโวน
ค่ะเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือป้องกันมะเร็งเต้านม
า
อ
อื
นะคะ มี
ืม
ม
งานวิจัยมาแล้ว แล้วก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับอาการเอ่อเขาเรียกว่า ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนจะมีอาการอะไรอย่างแบบร้อนวูบวาบหรือว่าการที่ผิวแห้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
โอ้ช่วยหลายอย่าง
สารสารตัวนี้ก็จะช่วยในเน้นผู้หญิงโดยเฉพาะ
ครับ
อื
ครับ
ค่ะ
ม ค่ะ คราวนี้ต้องถามต่อว่า แล้วพวกทั้งสองสูตรเนี้ยปริมาณวิตามินต่าง
ครับ
อืม
ๆนะคะ ขออนุญาตหยิบปริมาณวิตามินต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพียงพอไหมต่อวัน นี่พี่ตั้มถ้าเกิดพี่ตั้มเห็นนะใน
อืม
อืม
list นะ
ครับ
เยอะมาก
เยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวพี่หยิบบ้างพี่หยิบ
เยอะมาก
เยอะมากวิตามินแต่ละอย่างนะคะ
จอนี้เลย ครับผม
ค่ะ
ก็เลยอยากทราบว่าปริมาณที่ใส่และเขียนลงมาในฉลากเนี่ยค่ะ
อือหือ
อืม
เป็นปริมาณที่เราต้องการต่อวันใช่ไหม
เพียงพอไหมครับ
ใช่ ค่ะก็คือขอบอกก่อนทั้งสองอันนี้ใส่วิตามินไปเท่ากันแร่ธาตุเท่ากันเหมือนกันต่าง
ครับ
วิตามินและเกลือแร่รวมนะ
อืม
ใช่
อ่าค่ะ
ก็คือใส่ไปเท่ากันแล้วไอ้วิตามินที่เราใส่เนี่ยเราเขาเรียกว่าออกแบบมาให้พอดีกับคนไทยแบบพอดีเป๊ะ
ครับ แปลว่าอะไรต่อหนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวันหรือเปล่า
สำคัญนะพี่ตั้ม
ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเม็ดหนึ่งวันเนี่ยมันพอดีสำหรับคนไทย
อืม
คำว่าพอดีสำหรับคนไทยเนี่ยจำเป็นมากนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราแน่นอนอาอากาศบ้านเรากับอากาศต่างประเทศหรือ
ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
วิถีการใช้ชีวิต
ก็ไม่เหมือน
ใช่
อาหารการกินทุกอย่างมันไม่เหมือนกันนะเพราะ
กัน โครงสร้างร่างกายก็ไม่เหมือนกัน
โครงสร้างร่างกายฝรั่งก็ตัวใหญ่
ฉะนั้นเราเรา
อืม
อืม
คนไทยเราก็แบบไซส์เอเชียชาวเอเชียซึ่งอันเนี้ยค่ะเราไม่ได้กำหนดเองนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
มันพอดีกับคนไทยแบบพอดีเป๊ะขนาดนี้ก็คือเราไปเปิดข้อมูลขององค์การสำนักงานอาหารและยา
อืมครับ
อื
ครับ
หรืออย.เนี่ยแหละนะคะเขากำหนดมาว่าวันหนึ่งเนี่ยปริมาณของวิตามินและเกลือแร่ที่คนไทยควรได้รับมีเท่าไหร่
มค่ะ
อืม
เราก็ใส่ไปเท่านั้น
อืม
อืม
อ๋อ
นะคะ
ดังนั้นนี่สำคัญมากเพราะนี่คือจุดแตกต่างครับระหว่างวิตามินรวมที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่ง
อ่า
ใช่
ก็โอเคอาจจะดีจริงนะแต่อาจจะเหมาะกับคนต่างชาติมากกว่าอย่างที่
ค่ะ
ใช่
เรียนก็คือว่าไม่เหมือนกัน
ปริมาณหลายอย่างเออ
ค่ะ
เราใช้ชีวิตไม่เหมือน
บาง
อืม
กันนะ
ใช่ค่ะบางตัวเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องการเท่าเรา
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็เลยใส่ไปนิดนึงเราก็รับเข้าไปมันก็อาจจะ
ครับ ต้องการมากกว่าไม่พออืม
ไม่พอต่อความต้องการของเราบางอย่างเนี่ยเขาตัวใหญ่เขาก็ใส่เข้าไปเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แต่แต่ของเราเนี่ยเรา
อาจจะไม่ต้องการขนาดนั้น
ไม่ต้องการขนาดนั้นอาจจะได้เกินไป
ครับ
อ
ความพอดีอะไร
อืม
ื
เงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คืออยู่เนี่ยวิตามินเนี่ย
ม
ครับ
พอดีกับสิ่งที่อย.บอกพอดีเป๊ะ
ค่ะ
เหมาะสมที่สุด
เลย ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเกลือแร่เนี่ยก็จะมีการใส่สารเกลือแร่ต่างๆที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยเราก็
ค่ะ
ใส่เข้าไปจัดเข้าไปให้ครบถ้วนแล้วเกลือแร่ทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าร่างกายต้องการอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายแต่อย่างใด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ซูเปอร์วิททั้ง M แล้วก็ซูเปอร์วิท W เนี่ยค่ะ ใครควรจะเริ่มทาน
อืม
อืม
อายุเท่าไหร่เด็กๆทานได้ไหม
ครับ อืม
ค่ะเด็กๆก็เน้นให้ทานผักและผลไม้ให้เพียงพอนะคะพออายุ
ค่ะ
สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะบางครั้งร่างกายตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมีกิจกรรมมากขึ้น
เริ่มมีกิจกรรมมากขึ้น
ค่ะ
ต้องการละ
มีการเรียนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องอาศัยวิตามินเข้าไปเยอะขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถเสริมได้เลยตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป
อื
อืม
นะคะแต่ว่า
ม
บางคนยังไม่เสริมก็ได้ยังไม่ผิดแต่พออายุ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าทุกอย่างเขาการทำงานของร่างกายมันเต็มที่แล้ว
ครับ
คือ ยี่สิบห้า เนี่ยพุ่งสูงสุดของชีวิตละ
เป็นจุดขาลงแล้ว
ใช่
เริ่มมีความเสื่อมแล้ว
ค่ะ
เอาง่าย ๆเลย
อ่า
เออ
นะครับ
แล้วก็ยังต้องการวิตามินเนี่ยเอาไปดูแลสังเคราะห์ระบบต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเป้แนะนำว่าอย่างน้อยๆต้องมี
อ
อ
นะคะคือืห้า
ืม
ม
มขาด
ครับ
วันละหนึ่งเม็ดเพียงพอไหมคะน้องเป้
เพียงพอค่ะ
เออเพราะมันง่ายนะพี่ตั้มวันละเม็ดเดียว
ครับ ครับ
ใช่
เองอะ
อืม จำง่ายด้วย
มันเป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ต้องการเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เนี่ยสนใจมาก พี่ทานวันหนึ่ง M วันหนึ่ง W วันหนึ่ง M วันหนึ่ง W ได้ไหม
ได้เลย
โอ
ไม่ผิ
้
ค่ะ
ดกติกาใช่ไหม
ไม่ผิดกติกา
เมื่อกี้ลืมถามด้วย แล้วของ W เนี่ยผู้ชายทานได้ไหมครับ?
ได้ค่ะก็คือไอโซฟลาโวนโอเคคุณผู้ชาย
ก็ไม่เป็นมะเร็งเต้านม
ไม่ต้องป้องกันมะเร็งเต้านม
โอ้โฮ
โอ้ยแต่ผู้ชายเขาก็เป็นมะเร็งเต้านมนะ
แต่
เป็นด้วยเหรอ
เป็น
เป็นยังไง?
เหรอ
เออ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์การเป็นน้อย
อุบัติการเกิดน้อย
อ๋อมีความเป็นไปได้เหมือนกัน
เออ มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
เคยเห็นข่าวมีคนเป็นแต่น้อยมาก
โอเค
แต่ว่าไอโซฟลาโวนเขาจะมาช่วยดูแลเรื่องหลอดเลือดด้วยก็คือป้องกัน
อ๋
อืม
หลอดเลือดหัวใจ
อ
อะไรโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดอย่างเช่นหัวใจขาด
ครับ
ขาดเลือดหรือว่าแบบหลอดเลือดอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอโซ
ค่ะ
อืม
ฟลาโวนมีงานวิจัยแล้วว่าช่วยได้เพราะ
โอ้
ไปเน้นเรื่องหลอดเลือด
ฉะนั้น
ก็เป็นประโยชน์
แทน
ใช่
นะ
ค่ะ
เฮ้ยก็
เป็นประโยชน์
วัน
โอเคนะ
วันหนึ่งจะเป็น M วันหนึ่งจะเป็น W ก็ได้
ทานได้ไม่ผิดกติกา
วันหนึ่งจะเป็นผู้หญิงวันหนึ่งจะเป็นผู้ชาย
แล้วแต่
<laughs> เออ
เออ ได้เลยนะคะ
เออ ครับใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าพี่รู้สึกว่าร่างกายอ่ะอ่อนแอช่วงนี้อ่อนเพลียมากเลย
อืม
เพิ่มในช่วงนั้นๆเป็นสองเม็ดได้ไหม
แนะนำไหมครับ หรือยังไง?
สามารถเพิ่มได้แต่ไม่แนะนำให้กินสองเม็ดนานจนเกินไปนะ
อ
ครับ
คะเพราะว่า
ืม
บางอย่างเนี่ยวิตามินมันสามารถเอ่อเขาเรียกว่าขับถ่ายออกไปได้
อื
ค่ะ
นะคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีการเขาเรียกว่าสะสมอยู่ได้บ้างนะคะ
ม ครับ
ค่ะ
หนึ่งเม็ดต่อวันถือว่าเพียงพอสองเม็ดต่อ
ครับ
อืม
วันในระยะเวลาติดต่อกันไม่นานในช่วงที่ร่างกายอ่อนแออย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายต้องการวิตามินเยอะก็ใส่
ครับ อืม
ค่ะ
ให้เข้าไปได้
อืม
ค่ะ
นะคะ
อย่างงี้ช่วงไหนบ้างที่อาจจะต้องมีการเสริมมากกว่า หนึ่ง เม็ดต่อวัน มีร่างกายอ่อนแอแล้ว มีอย่างอื่นไหมครับ
ค่ะ
มี ชสูงอายุมาก
ตอน
ๆ หรือขาดวิตามินพิเศษ
ใช่
มีอะไรบ้างครับ?
ค่ะ สูงอายุมากๆระบบการย่อยและการดูดซึมเขาจะไม่ค่อยดี
ครับ
ค่ะ
เรากินไปหนึ่งเม็ดเขาอาจจะไม่ได้เต็มเต็ม
อืม
อื
อ๋อ ดูดซึมได้น้อยกว่า
ม
ใช่ก็อาจจะรับเพิ่มมาเป็นสองเม็ดได้
ครับ ครับ
อ
หรือว่าในคนป่วย
ืม
เขาต้องการการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ช่วยในการสังเคราะห์เอนไซม์ต่างๆเนี่ยค่ะก็ต้องใช้วิตามินและเกลือแร่เข้าไปช่วยก็อาจจะเป็นสองเม็ดต่อวันใน
อืม ครับ ครับ
อ
ครับ
คนป่วยได้
ื ม
อืม
บางคนถามว่าเป็นโรคตับอักเสบหรือว่าป่วยอยู่แบบรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาห้ามห้ามพวกสมุนไพรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าซุปประวิตเนี่ยยังกินได้อยู่
อื
วิตามินโอ้แปลว่าปลอดภัยมากๆ
ม
เป็นวิตามินรวมโดยปกติ
ครับ
ใช่ค่ะเป็นพื้นฐานทุกคนต้องการทุกคน
ค่ะ
ครับ
อืมสมมุติว่าเรารับประทานไปได้ระดับหนึ่งแล้วสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือน
ขาด
ผลที่จะเห็นกับร่างกายเราเนี่ย เราจะรู้สึกยังไงอะน้องเป้ คือบางคนก็เขาทานเขาก็อยากรู้ว่าเขาจะดีขึ้นยัง
อืม
ครับ
ไงอะอาการอะไรที่จะแสดงรู้สึกว่าเอ้ยดีขึ้น
ใช่ ก็คือขอบอกก่อนขอทำความเข้าใจก่อนก็คือมันเป็นสิ่งที่ร่างเป็นพื้นฐานน่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ไปเสริมสร้าง แก้มชมพูหรืออะไรอย่างนี้ที่ที่
อืมครับ
อ
ที่ให้เราเห็นได้ชัดเจนขนาดนั้น
ืม
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆก็คือสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ครับ
อืม
วิตามินเกี่ยวข้องกับหลายๆส่วนอย่างที่เรารู้กันทั้ง
ครับ
ค่ะ
เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ
ค่ะ
เอนไซม์ต่างๆก็จะทำงานได้เป็นระบบ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น
อืมเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นน่ะ
อืม
ใช่
ครับ เอาเป็นว่าโอกาสในการที่จะอาการที่เกิดขึ้นจากการขาดวิตามินก็น้อยลง
เออ
ใช่ด้วย
พูดง่ายๆว่าจะตา
อืม
แน่นอน
ฟางหรือว่าผิวไม่สวยงามแห้งอะไรเงี้ย ก็อาจจะเกิดขึ้นยากขึ้น
สุขภาพร่างกายโดยรวมแข็งแรงใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ค่ะภูมิคุ้มกันดีแล้วก็ไม่ขาด
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ขาดวิตามิน
อ่ะเห็นอีกหนึ่งตัววางอยู่ด้านนู้นเลยค่ะเป็นกล่องตัวนั้นคืออะไรเอ่ย
ครับ
อันนี้คือโคลิน B ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เขาจะเน้นตัววิตามิน B มีทั้ง บีหนึ่ง
อ่า
บีสอง B รวมต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวิตามิน B พวกนี้แน่นอนพอเราพูดถึงก็มักจะไปนึกถึงระบบของประสาท
ค่ะ
นะคะ บางทีก็จะป้องกันอาการที่ขาดวิตามิน B อย่างเช่น
อืม
ปากนกกระจอกเหน็บชา หรือว่าบางครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าสมองตื้อๆอ่ะ
อืม อื
ครับจำอะไรไม่ค่อยได้
การ
ขี้ลืม
ม
ใช่
มึนๆ ดูแบบ ดูโดนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ ไม่ไบรท์อ่ะ ไม่สดใสอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะ
ตัวนี้แน่นอนนอกจากวิตามิน B แล้วเขามีตัวโคลีน
อ่า
อืม
ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่อยู่ในร่างกายนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่ชื่อว่า
อืม
อะเซทิลโคลีน
อ
ครับ
นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้เลยค่ะ
ืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปช่วยให้ระบบการสั่งสัญญาณของเซลล์ประสาทเนี่ยมันทำงานได้ดี
ค่ะ
อ
ขึ้น
อืม
ืม
เขาเรียกว่าเหมือนแบบบางทีเราก็อาจจะลดการอ่อนเพลีย
ครับ
นะคะแล้วก็
อืม
ทำงานต่างๆได้ดีขึ้นสมองสั่งการได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะเออ
อย่างนี้เหมาะกับใครบ้างครับน้องเป้
เหมาะกับทุกคนค่ะเพราะว่ามันเป็นสารอาหารพื้นฐาน
ทุกคนเลย ครับ
ที่ร่างกายต้องการ
ครับ
อ
นะคะ และที่สำคัญก็คือเขาสามารถเติมได้ทุกวัน
ืม
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีอันตราย
อื
อืม
จึงเหมาะกับทุกคน
ม
สิบสอง ปีขึ้นไปก็ให้ทานได้
ครับ
วัยเรียนวัย
ครับ
ค่ะ
ทำงาน
ค่ะ
อืม
นะคะ ยิ่งต้องทานใช่
ยิ่งควรจะทาน
อา
วันไหนอ่อนเพลียหนักๆ สามารถ คือปกติเนี่ย โคลิน B ให้ทานวันละเม็ด
ครับ
ถ้าวันไหนอ่อนเพลียหนักๆก็สองเม็ดได้เลย
อ๋อทานวันละเม็ดอืม ทานวันละเม็ดนี่ตอนไหนดีคะน้องเป้
อืม
พร้อมอาหารก่อนนอน
อืม
ตอนเช้า
อืม ได้หมด ความจริงแล้วนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นวิตามินที่เรารับไปพร้อมกับอาหารเนี่ยแหละค่ะ เราจะทานตอนตอนเช้าก็ได้
ค่ะ
บางคนอ่อนเพลียมากๆ ไปทานตอนก่อนนอน สองเม็ดเลยก็ได้
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองตัวเลยไหมครับ ทั้งวิตามินรวมของเรา ซูปราวิต เอ็มดับเบิลยู
ค่ะ
แล้วก็โคลิน บี ทานได้ทุกเวลาตามต้องการได้หมดเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ทานได้ทุกเวลา ได้ค่ะ
อืม
โคลินบีเนี่ยไม่มีรับประทานมากเกินไปใช่ไหมคะ เรามีภาวะที่แบบรับวิตามินบีมากไปไหม
วิตามิน B เป็นวิตามินที่ละลายน้ำ
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำ ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย เราดื่มน้ำไปมันก็จะละลายน้ำและขับออกมาได้เองอยู่
อ
อืม
แล้ว
คืรับ
นะคะแต่
ม
ทั้งนี้ทั้งนั้นควรทานในปริมาณที่เหมาะสม
ครับ
เออไม่ใช่แบบอยากจะความจำดี
นะคะก็
ครับ
มากอัดเข้าไปเป็นเม็ดแบบหลายแผงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เมื่อวานลืมส่งงานเจ้านายวันนี้อัดสักหกเม็ดไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไหว ไม่เกี่ยวลืมไป
อาจ
อ๋อ
แล้วไง
ลืม
ลืมไปแล้วไง
ไม่ทันแล้วจ้า
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ค่ะ
เออ
<laughs> ก็แนะนำสูงสุดไม่เกินสี่เม็ดต่อวันนะคะแล้วถ้าเกิดจะ
ครับผม
เออ
กินเยอะๆก็ไม่ควรติดต่อกันนานเกินไป
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดี
อ่
ครับแต่
นะคะ
าก็ต้องพอดีพอดี
ถ้าวันละเม็ดนี่โอเค ไปได้เรื่อยๆไม่มีข้อห้าม
ใช่เม็ดสองเม็ด
ครับ
ได้
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรายังมีโบรชัวร์อีกนะคะที่จะช่วยค่ะเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยสำหรับอันนี้เป็นตัวของโคลีนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรานะคะเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมฟังเราไปเนี่ยบางคนบอกโอ๊ยคุณมดฟังไม่ทันจดไม่ทันเดินเข้าห้องน้ำพอดีเมื่อกี้นะคะออกมาเนี่ยลืมไปแล้วนะคะก็
ค่ะ
ครับ
สามารถหาซื้อได้เลยนะคะสำหรับสื่อที่จะช่วยเรานะคะในการเขาใช้คำว่าทบทวนความรู้ดีกว่าเนอะน้องเป้
ครับ อืม
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็แนะนำ
อ่านะคะ
นะครับเพื่อนฝูงผู้บริโภค
คนไหนที่สนใจเนี่ยเราก็สามารถหยิบตัวนี้ไปฝากได้เลยนะคะ
ครับ
ด้านในเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าข้อมูลเนี่ยโอ้โหปึกจริงๆพี่ตั้ม
ครับ
ค่ะ
รับรองใครถามอะไรตอบได้หมด
ที่สำคัญมีภาพประกอบเข้าใจง่าย
ค่ะ
ใช่ไหมครับศัพท์ต่าง
อ่านะคะเอาไว้อ่านที่บ้านเราก็ได้หรือว่าจะเอาไว้มอบให้กับคนที่เขาสนใจก็ได้นะคะสำหรับความน่าเชื่อถือไม่ต้องกังวลนะคะด้านหลังเรามีแหล่งอ้างอิงนะคะ
ๆครับ
ค่ะ
สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะคะข้อมูลทุกอย่างที่เราใส่ลงไปนะตรงนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ธุรกิจ
ครับ ครับ
ใกล้บ้านท่านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์นะคะที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราถึงที่นี่เลยนะคะขอบพระคุณค่ะน้องเป้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ น้องเป้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ และท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถเข้ามาติชมและแนะนำรายการของเราได้นะครับ ทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนเพจกันก็ได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม